သိန်းသုံးရာရတယ်ဘတ်ငွေ
เริ่มจากปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมก็ได้เดือนละล้านกว่าล้านกว่าล้านกว่ามานะครับผมถ้ารวมเงินจาก สองพัน สองพันสิบเจ็ด นะครับตอนนี้ก็เอ่อเงินทั้งหมดที่ได้รับจาก successmore ครับ สามสิบ ล้านบาทกว่าแล้วครับ
အရင်တော့ဆိုရင်တရက်သုံးရာအခုဆိုရင်တရက်သုံးသောင်းကျော်သုံးသောင်းသုံးထောင့်သုံးရာသုံးဆယ်နဲ့သုံးပါပါခင်ဗျာ
บอกว่าเมื่อก่อนวันหนึ่งได้ สามร้อย แต่ตอนนี้วันหนึ่งได้ สามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม บาทครับผม
အရင်တော့သုံးပိုင်းနဲ့စခဲ့တယ်အခုဆိုရင်မာစီးတီးပဲသွားတော့တယ်
เมื่อก่อนนั่งตุ๊กๆสามล้อครับผมแต่ตอนนี้ถ้าไม่ใช่เบนซ์ไม่นั่งแล้วครับ
ဒီမှာကျွန်တော်ထိုင်းစာလိုမျိုးလုပ်ထားတယ်ကျွန်တော်ကြိုက်တယ်ဒီဒီစာသားအတူတူဖတ်ကြမယ်อันนี้เป็นผมแปลว่าเป็นภาษาไทยนะครับเดี๋ยวเราจะอ่านพร้อมกันนะครับหนึ่งสองสามในโลกนี้
นี่คนที่ทำให้คุณ
คนที่ทำให้ คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นหรือแย่ลงมีแค่คนเดียวคนคนนั้นก็คือ
နော်ဒီကမ္ဘာကြီးမှာကိုယ့်ရဲ့ဘဝကိုမြင့်တက်သွားအောင်ပဲဖြစ်ဖြစ်နိမ့်ကျသွားအောင်ပဲဖြစ်ဖြစ်လုပ်လို့ရတဲ့လူတစ်ယောက်ပဲရှိရတယ်။အဲ့ဒါကတော့သင်ကိုယ်တိုင်ပဲဖြစ်ပါတယ်။